เส้นสายอะไรคมกริบแบบนี้เลยนะครับอของเก๊จะไม่คมแบบนี้นะครับ เท่าที่พบเจอนะครับเจอแบบนี้สบายใจเลยนะครับ นี่นะครับเบอร์ตัดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของก้างนาโคคุยโวเรื่องพระเครื่องนะครับคลิปนี้ก็มีเหรียญของหลวงปู่แหวนนะครับ มาแนะนำนำเสนออีกเช่นเคยนะครับ เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเล่นหากันพอสมควรนะครับ รุ่นนี้นะครับเขาเรียกเหรียญภปรนะครับเหรียญภปร นี่นะครับภปรปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเหรียญนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับเหรียญรุ่นนี้ก็มีพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปรับชม รายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็ท่านที่ยังไม่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ อ่านี่นะครับอ่าเป็นเหรียญ หลวงปู่แหวนนะครับหลวงปู่แหวนวัดดอยแม่ปังก็เรียกเหรียญภปรนะครับ องค์นี้เป็นภปรเล็กนะครับ ตรงนี้นะครับนี่นะครับ เป็นภปรพิมพ์ภปรเล็กก็ดูข้างหลังนะครับ ใหญ่ก็เหมือนกันนะครับอาองค์เล็กก็จะเป็นตัวเล็กแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ก็จะเป็นช่อดอกไม้นะครับ ก็จะมีระบุตรงนี้ครับ สิบหก มีน สองห้าสองหนึ่ง นะครับ โดยเสด็จพระราชกุศลสร้างตึกพยาบาลนะครับ แบบนี้นะครับพิมพ์เล็ก ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ตัวภปรตรงนี้จะใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็จะไม่มีไม่มีช่อดอกไม้ตรงนี้นะครับจะเป็นใหญ่เลยนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่ อันนี้เป็นพิมพ์เล็กก็จะแบบนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เป็นพิมพ์หลวงปู่แหวนหน้าตรงแบบครึ่งองค์แบบนี้นะครับ ระบุหลวงปู่แหวนสุจิณโณ วัดดอยแม่ปังนะครับ เชียงใหม่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็ก ด้านหน้าจะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างค่อนข้างดีมากเลยนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็สร้างโดยคณะลูกศิษย์ ร่วมกันจัดสร้าง นะครับ ร่วมกันจัดสร้างเพื่อหารายได้สมทบทุนสร้างอาคารโรงพยาบาลนะครับ หรือสร้างตึกพยาบาลนะครับ และเพื่อเป็นที่ระลึกใน ในโอกาสครบรอบ เก้าสิบ ปีของหลวงปู่แหวนนะครับ รุ่นนี้มีสร้างด้วยกันสองพิมพ์นะครับ ก็มีพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับเขาเรียกหลังภปรใหญ่หลังภปรเล็กนั่นเองนะครับ อองค์นี้เป็นหลังภปรเล็กนะครับ หลังภปรเล็กก็จะมีสร้างด้วยกัน สองเนื้อนะครับ คือเนื้อทองแดงลมน้ำตาลแบบนี้นะครับ ทองแต่ทองแดงลมน้ำตาลแบบนี้สร้างจำนวนประมาณสัก ห้าแสนเหรียญนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ เยอะๆแบบนี้ก็มีเก๊นะครับ มีเก๊ออกมานะครับ แล้วก็จะมีเนื้อทองแดง ทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ ทองแดงชุบนิกเกิลก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ชุบนิกเกิลจะน้อยกว่านะครับ ทองแดงลมน้ำตาลแบบนี้ประมาณ ห้าแสน เหรียญนะครับ แต่ก็มีเก๊นะครับ มีเก๊ออกมา แต่เก๊จะไม่เหมือนนะครับ เท่าที่พบเจอเก๊เก๊จะเป็นถอดพิมพ์ออกมาครับ จะไม่คมชัดนะครับ การพิจารณานะครับ เบื้องต้นก็นี่เลยนะครับ พิมพ์หน้าหลวงปู่นะครับ พิมพ์หน้าหลวงปู่ต้องแบบนี้นะครับ นี่นะครับ หน้าตาต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ คมๆชัดๆนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าครับ คมชัดแบบนี้นะครับ รายละเอียดคมชัดมีเม็ดในตานะครับ สวยงามนะครับ เส้นผมละเอียดคมชัด นี่นะครับ เส้นสายอะไรคมกริบแบบนี้เลยนะครับ ของเก๊จะไม่คมแบบนี้นะครับ เท่าที่พบเจอนะครับ ดูดูนะครับ เส้นจีวร เส้นลายโอ้โห คมสวยงามแบบนี้นะครับ เส้นลายกระหนก เส้นพวกนี้นะครับ คมชัดนะครับ เส้นขอบ นี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับ เป็นแท่ง แท่งคมชัดเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ รายละเอียดต้องคมชัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือตัวอะไรนะครับ คมชัดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ พิมพ์หน้าก็ต้องแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ คมชัดแบบนี้นะครับ พิมพ์ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ยิ่งเป็นตัวภปรนะครับ ต้องเป็นตัวหนาๆนะครับ หนาๆคมๆชัดๆนะครับ เส้นลายดอกบวงดอกบัวนี่นะครับ คมชัดนะครับ ทุกอนูเลยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับภปรนะครับ คมชัดแบบนี้นะครับ หนาๆคมชัดนะครับ ดอกไม้ครับกลีบดอกไม้คมๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ชัดนะครับ สวยงามนะครับ คมชัดเจน นี่นะครับ ดอกมงดอกไม้นะครับ ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งสวยงามเลยนะครับ ตรงโบนะครับ เห็นไหมครับ สิบหกมีนอนะครับ สองห้าสองหนึ่งนะครับ คมๆชัดๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับ โดยเสด็จพระราชกุศลนะครับ สร้างตึกพยาบาลนะครับ ตัวเป็นแท่งคมชัดนะครับ เรียบตึงนะครับ ผิวนะครับ นี่นะครับ ความคมชัดต้องแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายเรามาดูเบอร์ตัดกันนะครับ อ่า ค่อนข้างสวยงามนะครับ ตัวตัดตัวนี้นะครับ อ่า พลิกทางด้านขวามือของเราก่อนนะครับ นี่นะครับ ช่วงประมาณสัก ช่วงประมาณนี้นะครับ ประมาณสักห้านาฬิกานะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เบอร์ตัดจะเป็นรอยฟันเฟือง อ่า ใหญ่ๆทีๆนะครับ เหมือนขอบสตางค์นะครับ นี่นะครับ เบอร์ตัดช่วงบริเวณห้านาฬิกาขึ้นมานะครับ ห้าถึงสี่นาฬิกานี่นะครับ นี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ข้างล่างตรงหยัดนี่ก็ตัดคมนะครับ ตัดเข้ารูปสวยงามนะครับ แบบนี้นะครับ มาทางด้าน ซ้ายมือของเรานะครับช่วงนี้เหมือนกันนะครับนี่นะครับช่วงเจ็ดนาฬิกาถึงแปดนาฬิกานะครับนี่นะครับ จะเป็นแท่งใหญ่ๆนะครับ เหมือนขอบสตางค์นะครับขึ้นมา แปดถึงเก้านาฬิกาขึ้นมานะครับนี่นะครับ นะครับเบอร์ตัดนะครับสวยงามนะครับแบบนี้นะครับ เจอแบบนี้สบายใจเลยนะครับ นี่นะครับเบอร์ตัดนะครับ นะครับหลังภปรเล็กนะครับหลวงปู่แหวน นะครับ ครับก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับของหลวงปู่แหวนนะครับราคาก็ยังไม่แพงมากนะครับตรงนี้ยังหาได้อยู่นะครับ ราคาเล่นหากันก็อยู่ประมาณ เนื้อทองแดงรวมน้ำตาลแบบนี้นะครับภปรเล็กนะครับก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับยังไม่แพงมากนะครับยังเก็บสะสมได้นะครับน่าเก็บสะสมนะครับเหรียญที่ค่อนข้างสวยงามเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ครับและสุดท้ายนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ